นี่ยายรีฉันละกลุ้มใจสามีฉันไม่ค่อยทำการบ้านเลยนะเธอทำไงดีเนี่ย
นี่ไงรีฟิต้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากคอลลาเจนสาหร่ายทะเลน้ำลึกและสารสกัดจากส้มแขกทำให้ไม่อ้วนช่วยต้านอนุมูลอิสระกลับมาเป็นสาวแรกรุ่นได้อีกครั้งผิวสวยใสเป็นประกายไม่อายใครอกกระชับเต่งตึงเซ็กซี่แม้แต่ที่ลับก็กระชับได้เหมือนเด็กสาวเลยนะเธอ
โอ้โหไม่น่าล่ะสามีเธอทั้งรักทั้งหลงเธอสักขนาดเนี้ย
รีฟิต้าสวยเด้งฟิตกลับมาเป็นสาวได้เหมือนเดิมจนสามีอยากทำการบ้าน
ต้องรีบไปซื้อแล้วริฟิต้าไม่ปล่อยให้แม่เด็กนั่นสวยขาวสาวอึมอยู่คนเดียวหรอกเชอะ
อยากได้อะไรที่มันทำให้พละกำลังแข็งแกร่งแรงก็ดีมีไหมท่าน
มีสิ เครื่องดื่ม adam นี่แหละ สูตรจากเทวตำนานสมานแผลใจเห็นผลมาแล้วหลายรายกำจัดสารตกค้างช่วยล้างสารพิษ เรื่องฟิตฟิตทางเพศ ลดคอเลสเตอรอล ลดโรคเกาต์บรรเทาเบาหวานต้านข้ออักเสบ เพิ่มผมดกดำ บำรุงสมอง ชะลอความแก่แก้อ่อนเพลีย ปลดปล่อยความเป็นหนุ่ม เพื่อท่านชายโดยเฉพาะ
โอ้ adam คืนนี้แหละแม่อีหนู
เครื่องดื่มสมุนไพรธรรมชาติแท้ adam เครื่องดื่มอายุวัฒนะให้ผลจริงไม่มีสารสเตียรอยด์มีขายแล้วติดต่อผู้จำหน่ายอิสระข้างบ้านท่าน ห้ามใช้ในผู้ป่วยเป็นนิ่วในถุงน้ำดี
เจ้าประคุณเจ้าพ่อเอ้ยขอให้ข้ามีสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ไข้แข็งแรงกันทั้งครอบครัวด้วยเถอะ
งมงายไร้สาระมาขอสุขภาพดีกับข้าถ้าอยากสุขภาพดีเอานี่แกมมาโอเป็นน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวแท้จากนาข้าวธรรมชาติผ่านการบีบเย็นเพียงครั้งเดียวเหมาะกับทุกคนในบ้านตั้งแต่เด็กถึงคนชราบำรุงสมองป้องกันสมองเสื่อมเส้นเลือดตีบตันความจำเลอะเลือนบำรุงผิวพรรณแก้เหน็บแก้เมื่อยอัมพฤกษ์อัมพาตนอนไม่หลับเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคอู้อีกมากมายไม่ต้องมาขอจากข้าหรอกโน่นคนขายอยู่ข้างบ้านเจ้านั่นแหละ
โอ้ยขอบคุณครับเจ้าพ่อ
ขอเลขดีๆข้าให้ได้แต่ขอเรื่องสุขภาพดีต้องนี่แกมมาโอ